มีเด็กน้อยชาวต่างชาตินะครับ ขุด เล่นหลุมนะครับขุดหลุมเล่นนะครับ ตามยถาของเด็กน้อยนะครับ เล่นตั้งแต่เด็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าม่วนของเขาล่ะครับ ขุดหลุมเล่นนะครับ อะไรเล่นน้ำสนุกไหมครับ <laughs> พูดยังไม่เป็นเหรอ เล่นน้ำเก่งจังเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพี่น้อง FC ทั้งใหม่ทั้งเก่าทุกผู้ทุกคนละครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่หาดในยางนะครับ หรืออุทยาน สิรินาถนะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติสิรินาถ นะครับ อยู่ จังหวัดภูเก็ตนะครับ ครับปัจจุบันพี่น้องเฮานะครับ มาย่างเที่ยวนะครับ หาดในยางนะครับ อยู่อุทยานแห่งชาติ สิรินาถนะครับ ครับสำหรับ เรื่องราวที่เป็นยังไงนะครับที่ ครับชายหาดที่งามส่ำใดกับไปติดตาม ชมพร้อมๆกันเลยครับ ก็เข้ามา ในอุทยานนะครับ อุทยานเย็นสบายดีนะครับ มีต้นไม้ต้นไรนะครับต้นสนมีแต่ต้น คอสองโอบเลยนะครับนี่ มีแต่ต้นงามๆนะครับสมชื่อว่าเป็นอุทยานที่ดีต้นสน นะครับ มีแต่ต้นงามๆครับต้นใหญ่ๆสูงตระหง่าน ตานะครับกับมีเจ้านักท่องเที่ยว นะครับจะเป็นชาวต่างชาติก็ดีชาวไทยก็ดีนะครับเพิ่นเข้ามาเที่ยวอยู่ในนี้นะครับ ครับเป็น สถานท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ เป็น ที่ร่มรื่นนะครับ อากาศเย็นสบายดีนะครับอยู่นี่ จากบรรยากาศร้อนๆนะครับ ผมเข้ามากะข้างในนี่เย็นจ่อยเลยนะครับ มีแห้งยาวขึ้น นะครับ ครับเบื้องต้นสนนะครับ แอนเดอร์คือครับต้นสนมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ เนี่ย ต้นใหญ่นะครับ สูงนะครับนี่40-50 เมตรได้ละมั้งครับนี่ต้นความสูงนะครับ ต้นใหญ่ ครับก็ ตั้งแต่โดนแล้วนะครับจนเป็นอุทยานนะครับ ก็มีต้นไม้หลายอย่างเลยครับอยู่ในนี้นะครับ มี ไม้หายากนะครับ มีต้นหนวดแมว ที่เป็นปลูกแล้วครับนี่คือที่เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ ครับดอกแมวดอกแมวกำลังออกดอก กำลังออกหน่วยนะครับ มี ชาวต่างชาตินะครับเพิ่นมาเที่ยวนะครับฮัลโหล
Hello.
ครับเพิ่นมาเที่ยวนะครับ เยี่ยมเยียนดีนะครับเย็น ร่มรื่นนะครับสมชื่อว่าเป็นอุทยานอีหลีนะครับ มาทางใน ครับก็จะมีทางเข้าไปนะครับทาง เป็นทางซ้ายนะครับ ครับทางเข้ามานะครับ มีนักท่องเที่ยวเที่ยวนะครับอากาศเย็นจังซี่ก็ ลมเย็นๆก็มานอนเล่นนะครับนี่ ตรงนี้ ลงไปนี่จะเป็นหาดนะครับชายหาด เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหาดสวยงามสวยงามครับหาดเพิ่น ครับ จะเป็นหาด ชายหาด ครับหาดในยาง ครับหรือชื่ออีหลีนะครับคือ อุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับ ชื่อมัน แต่เขาก็เอิ้นแต่ในยางในยางจนขึ้นปากเลยซุมื้อนะครับ มันเป็นอุทยานแล้ว อยู่นี่ก็สิมีร้านอาหาร อยู่ในนี้ได้นะครับ ผมก็งึดคือกันว่าร้านอาหาร จั่งซี้นะครับ คือมาตั้งในอุทยานแห่งชาติได้นะครับพวกตึกพู้นนะ ครับตึกกำลังก่อมีเครนนะครับ ก่อขึ้นมันคือมาเฮ็ดในอุทยานได้นะครับผมก็งึดคือกันนี่ ครับ คือสิแม่นเป็นของหลวงรึจั่งใดผมก็บ่จักคือกันเด้อครับเด้อ ครับ นี่หมู่ห้างครับสิเป็นหมู่นี้ห้างตึกห้าง ครับ ก็เป็น ชายหาดที่น่าเที่ยวมากเลยครับตื้นนะครับน้ำตื้นน้ำบ่ลึกนะครับ ก็ คนก็ย่างเล่นแซวซ่า ครับโดยเฉพาะหากุ้งกันหาปลา ปลากัน ช่วงนี้น้ำกำลังลดนะครับแมงกะพรุน แมงกะพรุนเกยตื้นโอ้ ตายแล้ว ตัดเสียดายเนาะ เกยตื้น บ่มีคนเอาลงเนาะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยว นะครับ มีเรือจอดรับนักท่องเที่ยวหลายนะครับ นี่ก็แมงกะพรุนอีกตัวหนึ่งครับ น้ำกำลังลดครับ ครับเป็นชายหาดนะครับที่ น้ำตื้นหนามาเที่ยวมากเลยครับนี่ ผู้ใดจะมาเที่ยวก็มาหม้องนี้นะครับเด้อโอ้ยตะม่วนมันตะเที่ยวเล่นน้ำม่วนนะครับน้ำบ่ลึกนะครับ พาเด็กน้อยก็ได้มาเล่นได้นะครับบ่อันตรายนะครับหม้องนี้ ครับ ไม่อันตรายเลยพี่น้องเอ้ยพู้นย่างลงไปไกลๆน้ำแหม นะน้ำเพียงหัวเข่าลงไป เป็นหาดที่ตื้นนะครับ เป็นหาดมาเที่ยวนะมื้อนี้ตะเล่นน้ำม่วนนะครับ แล้วเขาก็ใส่ข่ายนะครับ ตาข่าย ทะเลก็มีคลื่นเป็นธรรมดานะครับครับทะเลบ่มีคลื่น หมายความว่าผิดปกตินะครับ แต่ทะเลมีคลื่นหมายความว่าปกติของทะเลนะครับ <laughs> ทะเลก็ต้องมีคลื่นครับ เขาลากข่ายนะครับลากมอง หาปลา ห่างกันนะครับขอบใต้เนี่ย ขอบหาดนี่ก็มีปลานกนะครับ 3-4 ตัวหากินนะครับ หากินลงชีวิตนะครับชีวิตไผชีวิตมันหากิน ไปตามทางของผู้ใดนะครับ หากินกุ้งกินปลาไปตามธรรมดาของชีวิตของนกนะครับ ย่างหากิน บ่ตื่นคนนะครับคนก็ย่างเพราะว่ามันเคยอยู่กับคนมาโดนแล้วนะครับ ครับมีเรือประมงนะครับ แล่น ครับออกไป ก็มีเรือจอดรอรับนักท่องเที่ยวอยู่ 3-4 ลำนะครับอยู่นี่นะครับ 3-4 ลำจอดรอนะครับ มีเรือน้อยนะครับบริการ ครับ นักท่องเที่ยวผู้ใดอยากขึ้นเรือน้อยก็ขึ้นได้นะครับพาออกไปเที่ยว ครับ ก็อยู่ในนี่ก็ข้างๆนี่นะครับ อยู่ข้างนี่ก็มี ที่เป็นป่าสวยนะครับเป็นต้นไม้สนนะครับป่าสน สูงสง่านะครับเย็น ซื่นนะครับ มีฮ่ม ให้นักท่องเที่ยวนั่งเซาในฮ่มได้นะครับ เล่นน้ำเมื่อยก็ขึ้นไปเซาฮ่มนะครับเซาฮ่ม เมื่อยแล้วก็เซาฮ่มแล้วก็ลงมาเล่นน้ำอีกครับ ได้ เป็น หาดที่เวิ้งว่างนะครับ มีนักท่องเที่ยวก็บ่หลายนะครับบ่พลุกพล่านปานใดอยู่นี่นะครับ แต่บรรยากาศนะครับอยู่นี่เป็นน่าเที่ยวมากนะครับน่ามาเล่นน้ำมากเลยเพราะว่าน้ำมันตื้นนะครับบ่อันตราย ผู้ใดอยากลงลึกก็ลงไปไกลๆจักหน่อยหนึ่งนะครับผู้ใดอยากเล่นตื้นๆ พาเด็กน้อยเล่นได้ นะครับบ่อันตรายก็มาเล่นอยู่นี่นะครับน่ามาเที่ยวหลายคักเว้ยตอนที่ผมไปเห็นหาดผมเห็นหาดนี่แหละครับเป็นน่ามาเล่นน้ำนะครับมันตื้นดีนะครับมันบ่อันตราย นะครับเด็กน้อยชาวต่างชาตินะครับ เล่นหลุมนะครับขุดหลุมเล่นนะครับตามยถาของเด็กน้อยนะครับ แต่เด็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าม่วนของเขาล่ะครับ ขุดหลุมเล่นนะครับ มานี่ อันนี้ก็มี ปูนะครับนี่ นะครับเป็นปูลม ขุดไปได้เลยนะครับ มีตู้ด้วยครับ นี่หลาย แม่น แม่นนะครับ มีหลายหูนะครับสำหรับหูปูลม นี่ก็แม่น ครับนักล่าปูลมก็มาได้นะครับเดี๋ยวนี้ นี่แม่นหูใหญ่เลยนะครับนี่ หูปูลมอยู่ขึ้นไปแล่นอยู่ครับ ตลอดนะครับ เขาฟังทั้งพุ่นนะครับจะเป็น หาดไม้ขาวนะครับ มาฟังทั้งที่ก็จะเป็น อุทยาน แห่งชาตินะครับ ในทางป่านะครับในทาง ต้นไม้นะครับต้นใหญ่ๆมีนักท่องเที่ยวอยู่เต็มเลยครับซึ่ง ครับหลังจากเล่นน้ำเมื่อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นไปซ่อมผมครับ ซึ่ง อันนี้พวกมาใหม่นะครับนี่คนมาใหม่เขาก็มานะครับ มาใหม่ก็พากันมาลงน้ำนะครับคนมาใหม่ก็พามาลงคนเล่นเมื่อยแล้วก็ขึ้นไป ต้องโคกนะครับ เป็นกิจ ของ คนนะครับของมนุษย์เฮานะครับเมื่อยก็ขึ้นไปพัก กับมีแห้งก็ลงมาเล่นต่อนะครับ ทางมา เลาะเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เลาะเที่ยวไปเรื่อยๆ ครับ ชายหาดชายทะเลนะครับ คนก็เล่นหลายเด็กเล็กน้อยมาหลายนะครับ ไปเห็นเด็กน้อยเล่นน้ำเด็กตัวน้อยๆนะครับเล่นน้ำไปเบิ่งมันเล่น เป็นตะม่วนเนาะ เด็กน้อย <laughs> มักเล่นน้ำนะครับตอนน้อยๆ อะไร อะไรครับ เล่นน้ำสนุกไหมครับ อะไรเล่นน้ำสนุกไหมครับ <laughs> พูดยังไม่เป็นเหรอ เล่นน้ำเก่งจังเลย สำหรับพาพี่น้องเข้ามาเที่ยวหาดนะครับ หรือเที่ยวอุทยาน สิริประภา นะครับก็ คงสิ้นสุดลงเพียงแค่นี้นะครับ พี่น้องเฮา จังไรกันครับก็อยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ หรืออีกอย่างชื่อหนึ่งเขาก็เอิ้นหาดนายาง นะครับ หรืออุทยานแห่งชาติสิริประภานะครับ มาเที่ยวได้ นะครับ เป็นแหล่งที่น่าท่องเที่ยวมากนะครับน้ำตื้นเล่นสบายเด็กน้อยลงเล่นน้ำได้นะครับบ่ต้องบ่เป็นตาย้าน นะครับก็คงสิ้นสุดลงเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องเฮาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นโดยเฉพาะกดกระดิ่งนะครับเพื่อ ได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆที่ทางเฮาได้เฮ็ดคลิปขึ้นมานะครับสำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนบ๊ายบาย